กฏแห่งกรรมเรื่องที่229เรื่องความกลัวของมนุษย์ ปอ ผมไม่ได้สนทนาแบบที่เป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านทั่วไปกับคุณทอ เป็นเวลานานแล้วเพราะก่อนที่จะขึ้นปีใหม่เราต่างก็มีงานล้นมือ จึงไม่มีเวลาสนทนาตามที่ชาวบ้านขอร้องผมมา บัดนี้ปีใหม่ได้ผ่านมาแล้วปีเก่าก็ผ่านไปเป็นอดีตคิดว่าจะมีเวลาบ้างพอที่จะสนทนาตอบปัญหาที่มีผู้ฝากถามมาว่า มนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้ ส่วนมากกลัวที่สุดคือความตาย คนที่ไม่กลัวตายนั้นมีน้อย คุณทอมีหลักอะไรพอที่จะยึดเหนี่ยวช่วยแนะนำชี้ทางให้ปฏิบัติ เพื่อให้คนที่สะดุ้งหวาดกลัวความตายมีหลักปฏิบัติ จะได้คลายหายกลัวลงบ้าง เพราะคนในเวลานี้กำลังหาที่พึ่งทางใจ คงจะเป็นกุศลและจะทำให้สังคมปัจจุบันดีขึ้น ทอ ขอบคุณที่ให้เกียรติผม และผมรู้สึกว่ามีเวลาเป็นของตัวเองเหลือน้อย ผมอยากจะขออนุญาตพูดเรื่องส่วนตัวก่อนที่จะตอบปัญหาว่า เวลานี้ผมมีจดหมายมากมายทับถมมาจนตอบไม่ไหว เก่าก็ยังไม่ตอบใหม่ก็เพิ่มขึ้นมาอีก ไม่ทันลงมือตอบพอเห็นจดหมายมากมายก็เหนื่อยก่อน แล้วคิดว่าจะตอบหมดทุกท่านคงไม่ไหว ก็จะขอเลือกตอบเฉพาะที่เป็นสาระประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมทั่วไป และเพื่อประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่รัก เหนือสิ่งใดยิ่งชีวิตถ้าเราไม่มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราจะอยู่ไปทำไม ในเมืองนรกดูจากประเทศใกล้เคียงเป็นตัวอย่างได้ดี ส่วนท่านที่มีจดหมายส่วนตัวเกี่ยวกับการขอความช่วยเหลือทางการเงิน ผมมีความเห็นใจ ทุกข์ในโลกมนุษย์นี้มีมากมายด้วยกันทุกคน กรุณาทราบว่าผมไม่สามารถจะช่วยได้ ในปัจจุบันผมก็ยังต้องทำงานเพื่อช่วยตัวเองในการเลี้ยงชีพ ไม่ได้นั่งกินนอนกินอย่างสบาย โปรดงดอย่าเขียนมาเลยขอให้ทราบว่าการที่ผมได้เขียนหนังสือในชุดกฏแห่งกรรมขึ้นนี้ ไม่ได้หวังสิ่งใดๆตอบแทนไม่ว่าลาภยศสรรเสริญผมเขียนเพื่อการกุศลไม่ต้องการอะไรตอบแทน แต่ก็ได้รับสิ่งตอบแทนที่มีคุณค่าที่สุด เมื่อทราบว่าการเขียนได้เกิดประโยชน์แก่สังคม รู้แจ้งความจริงในเรื่องกรรม สิ่งที่ผมได้รับตอบแทนนั้นคือความสบายใจ มีค่าสูงกว่าทรัพย์สินเงินทองเพราะหาซื้อไม่ได้ และโปรดอภัยให้ผมด้วย เพราะผมไม่สามารถจะชี้แจงตอบเป็นรายตัวทั่วถึงได้ และผมไม่ได้มั่งมีดังที่เข้าใจกัน ผมมีเพียงใช้จ่ายกินอยู่ผ่านไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้น ขอให้ผมได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์แก่สังคมให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ทั้งผมก็ยังต้องเจียดเวลามาศึกษาหลักธรรม ของพระพุทธศาสนาเพื่อตัวเอง และเพื่อทำประโยชน์ส่วนรวมทั่วไป เพราะเพิ่งจะศึกษาหลักธรรมด้วยความสนใจ เมื่ออายุผ่านมาถึงปัจฉิมวัยจึงรู้คุณค่าของแก่นแท้ในหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ซึ่งสามารถแก้ปัญหาชีวิตประจำวันของชาวบ้านชาวเมืองได้ทั่วไป ผมจึงต้องเร่งหาความรู้ใส่ตัวแข่งกับเวลา เรื่องที่คุณปอจะถามปัญหาผมนี้ก็ยังไม่แน่ใจที่ผมจะตอบไปอาจจะผิดหรือถูก ผมยังค้นคว้าศึกษาไม่ลึกซึ้งมากนัก ฉะนั้นขอได้โปรดนำคำตอบคำถามของผมไปคิดพิจารณาดูตอนไหนควรเชื่อหรือไม่ควรเชื่อ ก็สุดแต่ผู้ใช้สติปัญญาจะพิสูจน์ ไม่ใช่จะต้องเชื่อเสมอไป ผมเริ่มศึกษาพุทธศาสนาจากพระคัมภีร์ตำรับตำราพระไตรปิฎก เมื่อไม่นานนักเวลานี้กำลังค้นคว้าหาเหตุผลทางหลักพระพุทธศาสนา ซึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้จากหลักความจริงของธรรมชาติเพื่อพิสูจน์หาเหตุผลจะได้นำมาลบล้างความไม่จริงหลอกลวงของพวกมารศาสนาที่จิตต่ำใจชั่ว คอยทำลายความดีทุกอย่าง แม้แต่ชาติของตนเองในยุคปัจจุบันนี้ พวกนี้ก็ไม่ได้มองดูตัวเองด้วยความประมาท ไม่รู้ว่ากำลังทำลายตัวเองและญาติพี่น้องของตัว หากเราไม่ศึกษาขาดความรู้ ก็เหมือนเราหูหนวกตาบอดใครจะจูงไปในที่ใดก็ตามแต่ผู้จูงจะนำไป เราจะไม่มีความรู้ไม่มีปัญญาที่จะพิสูจน์หักล้างด้วยเหตุผลความจริง หรือจะพูดได้ว่า โลกเราในยุคปัจจุบันนี้จะหาความจริงได้ยาก มีแต่คำหลอกลวงคอยทำลาย ผมคิดว่าคนเราเกิดมาหากไม่ได้ศึกษาหลักสัจธรรมที่พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ผู้ใดรู้หลักธรรมแล้วปฏิบัติผู้นั้นย่อมเห็นสัจธรรม ความจริงด้วยตนเอง เราสามารถนำมาแก้ปัญหาชีวิตที่เดือดร้อน แล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยความสงบได้ตลอดไป ในพระธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาเป็นสัจธรรม มีหลักชี้ถึงเรื่องการครองชีพให้ปฏิบัติประจำวัน ให้ห่างไกลความชั่วร้ายด้วยสอนให้ชาวบ้านชาวเมือง มีศีลขั้นต่ำปฏิบัติเพียงศีล5ข้อเป็นประจำก็จะเป็นสิริมงคลแก่บ้านแก่เมืองนั้นจะอยู่ด้วยความสุขหากชาวโลกถือศีลห้ากันทั่วโลก ศึกสงครามก็จะไม่เกิดโลกก็จะอยู่กันด้วยความสงบทั่วไป ธรรมของพระพุทธศาสนาเป็นความจริงที่บริสุทธิ์สะอาดมาแต่อดีต เป็นความจริงที่อยู่มาทุกวันนี้ และจะอยู่คู่กับโลกตลอดไปไม่สิ้นสุด เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยจะสนใจในพระพุทธศาสนา เมื่อหายป่วยครั้งใหญ่แล้วจึงมาคิดได้ในภายหลังว่าเราได้เกิดมาอยู่ใต้ร่มโพของพระพุทธศาสนานับว่าเป็นโชคดีหากไม่ได้ศึกษารู้แจ้งความจริงของหลักธรรมแล้วก็เสียชาติเกิดมาเป็นชาวพุทธแต่ชื่อ แต่ไม่รู้แจ้งความจริง เมื่อมีผู้ถามว่าหลักพระพุทธศาสนาแก่นแท้มีอะไรบ้าง เราตอบไม่ได้ก็ขายหน้าเขา ปอ เรื่องนี้ผมเชื่อและเห็นจริงด้วยเพราะเคยรู้ว่าบางคนที่เป็นชาวพุทธมาแต่กำเนิดแต่ก็ยังไม่เคยรู้ในเรื่องของศีลขั้นต่ำของพระพุทธศาสนา ควรที่ชาวพุทธจะปฏิบัติ เท่าที่ผมเห็นประจำคือ ท่านพวกนี้ไม่ได้ศึกษาหลักธรรมมัวเพลิดเพลินในทางโลกเที่ยวตามสถานที่มั่วโลกีเฮฮาสนุกสนานด้วยน้ำเมา และกามารมณ์เพื่อบำรุงบำเรอความสุขใส่ตัวเองตามอารมณ์ คิดว่าเป็นความสุขที่จะหาได้ในเมืองมนุษย์ ลืมตัวลืมตายคิดแต่จะหาความสนุกสนานผ่านวันคืนไปเท่านั้น ชีวิตมนุษย์ไม่มีความหวังอะไรแน่นอนที่เป็นพลังใจ เมื่อเกิดป่วยไข้เป็นโรคที่ร้ายแรงเกิดขึ้น เช่นหมอตรวจพบว่าเป็นโรคมะเร็งจะต้องตายภายในเท่านั้นเดือน ท่านพวกนี้พอรู้ว่าจะต้องตายก็หมดกำลังใจ มีตัวอย่างมามากแล้ว นี่เป็นปัญหาข้อหนึ่งที่มีผู้ฝากถามเพราะส่วนมากเคยได้อ่านที่คุณทอเคยเขียนความรู้สึกเมื่อเข้าไปทำการผ่าตัดที่โรงพยาบาลศิริราช ได้ใช้กำลังใจไม่หวาดกลัวเห็นการตายเป็นเรื่องธรรมดาทำให้ผู้อ่านซึ่งมีความสนใจได้ฝากคำถามมา เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น จะได้รู้เพื่อปฏิบัติทางใจได้ถูกต้องต่อไป ทอ เรื่องนี้ผมเคยเขียนไว้หลายเรื่องที่ปฏิบัติทางอำนาจจิตใช้พลังใจเมื่อรู้ว่าเป็นโรคร้าย แต่ต้องตายก็ไม่หวาดกลัวเพราะถือว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดาถึงกลัวก็ต้องตายไม่กลัวก็ต้องตายเช่นกัน เราจะกลัวไปทำไมความตายเป็นมรดกของสัตว์โลก เพียงตายเร็วหรือตายช้าเท่านั้น เราไม่กลัวเราก็มีสติไม่ประมาท ใช้ปัญญาให้รู้แจ้งความจริงของธรรมชาติในเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีใครหนีพ้น เราต้องกล้าสู้ความจริงเมื่อรู้ว่าเป็นโรคมะเร็งก็ยิ้มรับความตาย จิตใจปกติ ส่วนภรรยาและญาติหรือสามีที่รักจะต้องจากไปภายใน6 เดือน แต่ผู้ป่วยกลับไม่ได้สนใจที่ตัวเองต้องตาย เพราะฝึกจิตใจให้เห็นว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดาเป็นไปตามธรรมชาติได้เตรียมความรู้สึกเตรียมใจไว้พร้อมจึงไม่หวาดหวั่นกับความตาย ในที่สุดท่านผู้นั้นก็มีชีวิตอยู่มาได้อีกหลายปี นี้เป็นเรื่องที่ผมเขียนไว้แล้วในชุดกฏแห่งกรรม ผมจำไม่ได้ว่าอยู่ในเรื่องไหน เรื่องที่เท่าใด และครั้งหลังก่อนหน้านี้ผมได้เขียนเรื่องความตายที่ไม่น่ากลัว แม้พวกชาวต่างประเทศเวลานี้เขาก็ได้พยายามค้นคว้าหาทางชี้แจงให้คนไข้เห็นว่า ความตายเป็นเรื่องที่ฝึกความรู้สึกทางจิตให้หายกลัวได้ความตายไม่น่ากลัว ปอ ผมอยากให้คุณทอชี้แจงเพิ่มเติมเพื่อความรู้แบบชาวบ้านทั่วไปเข้าใจง่ายเกิดผลทางใจ อย่าแนะให้สูงเกินไปกว่าชาวบ้านทั่วไปจะเข้าใจได้ ทอ เรื่องนี้ความรู้สึกของผมจะผิดถูกอย่างใดก็พิจารณาดู ว่าในหมู่ชาวพุทธด้วยกันนั้น มีท่านที่ศรัทธาได้ศึกษาสมาธิเข้าถึงหลักสัจธรรม พิจารณารู้ถึงแก่นแท้ของความตาย รู้ว่าสัตว์โลกทั้งหลายจะต้องตายตามกรรมลิขิตที่กำหนดไว้ เป็นธรรมดาตามธรรมชาติ ท่านพวกที่สนใจหลักธรรมรู้แจ้งความจริง ไม่มีข้อสงสัยเมื่อรู้ว่าเป็นโรคร้ายซึ่งรักษาไม่หายที่มีมากในยุคนี้ ท่านมีจิตใจสงบไม่หวาดหวั่นกลัว คิดฟุ้งซ่านหวั่นไหวต่อความตาย เพราะเรื่องความตายเป็นมรดกของมนุษย์และสัตว์ทุกชนิด เมื่อเกิดมาแล้วถึงเวลาก็ต้องตายแน่ ไม่ว่าจะหนีไปไหนความตายจะต้องเป็นเงาติดตามตัวเราไป ทุกหนทุกแห่ง ฉะนั้นผู้ที่ศึกษาอบรมจิตใจเข้าถึงแล้วก็ไม่ตื่นเต้นหวาดกลัว จิตใจสงบปกติ เหมือนซ้อมความตายไว้ก่อนที่จะถึงเวลาจริง จึงไม่ตกใจ ส่วนท่านผู้ไม่สนใจศึกษาอบรมจิตใจให้รู้แจ้งจริงเรื่องตาย เพราะไม่ได้เตรียมจิตใจไว้ต้อนรับ พอรู้เรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น ระงับอารมณ์ไม่อยู่จิตใจไม่สงบเพราะไม่มีพื้นฐานบุญบารมี เมื่อรู้ตัวว่ากำหนดเวลาตายจะมาถึง มืออ่อนตีนอ่อนหมดกำลังใจเข่าอ่อนพับเป็นลมหมดสติลงทันทีบางทีก็หัวใจวายตายเอาง่ายๆ ก่อนที่จะถึงกำหนดท่านพวกนี้ตามปกติไม่กล้าสู้หน้ากับความจริง เมื่อพูดถึงความตายแล้วบางคนไม่อยากได้ยินคำว่าตาย ใครจะพูดถึงตายก็พยายามหลีกเลี่ยง หรือไม่ก็ห้ามไม่ให้พูดต่อไป ไม่อยากฟัง เวลาป่วยมักจะมีความกลัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ป่วยน้อยก็เหมือนป่วยมาก บางคนมีอายุแล้วความกลัวตายทำให้หมดความอายร้องไห้ออกมาเหมือนเด็กทารกเพราะไม่อยากตาย ท่านเหล่านี้มักจะเป็นผู้ที่มีความประมาทในชีวิตอย่างน่าสงสาร เคยตามใจตนเองตามอารมณ์เที่ยวเตร่ท่องราตรี ดื่มเหล้าเมาไม้สนุกสนาน ตัวผมเองสมัยก่อนก็เคยมีประสบการณ์เช่นนี้มาแล้ว เมื่อคิดได้เวลาก็ผ่านไปมากแล้ว เพราะเวลานั้นยังมัวเมาหลงเพลิดเพลินไปตามอารมณ์ ชอบเห็นความทุกข์ว่าเป็นความสุขตกอยู่ในความรักโลภโกรธหลง โชคผมยังดีที่เห็นหลักธรรมก่อนจะเสียคน ส่วนพวกที่ไม่ได้สนใจในหลักพระพุทธศาสนา พวกนี้เมื่อนึกถึงความตายย่อมสะดุ้งหวาดกลัวเพราะความตายทำให้พลัดพรากจากของที่รักหวงแหน ลูกเมียและพ่อแม่เพื่อนฝูง ไม่มีวันกลับมาพบอีกในร่างเดิมพบเดิม มีความห่วงความอาลัยในทรัพย์สมบัติยิ่งมีมากยิ่งห่วงมากยิ่งคิดยิ่งใจหายเพราะจิตยังหลงอยู่ในโลกยังมัวเมาแม้กำลังจะสิ้นใจก็ยังห่วง พวกนี้ตายตาไม่หลับเมื่อวิญญาณออกจากร่างไปแล้วก็ยังลืมตาค้าง หน้าตาแสดงความหวาดกลัวทุกข์ทรมานอย่างสาหัส ปอ ผมได้ทราบว่าผู้ที่ทำบาปหนักก่อนสิ้นลมหายใจ คนป่วยมักจะแสดงท่าทางว่าได้เห็นสิ่งที่น่ากลัว เช่นเหมือนมีคนมาบีบคอแสดงท่าทางเจ็บปวดหน้าบูดหน้าเบี้ยวกว่าจะสิ้นใจ เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นเป็นความจริงไหมที่บาปกรรมทำชั่วติดตามมาตอนจะตาย ทอ นี่ก็แสดงถึงกฏแห่งกรรมและผลแห่งกรรมเป็นเรื่องลึกลับซับซ้อน การที่คนใกล้ตายจะแสดงท่าทางน่ากลัวต่างๆนี้ ในหลักธรรมท่านเรียกว่าอาสันนกรรมเป็นกรรมชั่วทำบาปให้ผลเมื่อกำลังจะตาย เมื่อใกล้จิตจะดับภาพของอกุศลกรรมที่เคยสร้างไว้เมื่อมีชีวิตอยู่ ได้มาปรากฏให้คนป่วยเห็น จึงแสดงกริยาท่าทางหวาดกลัวก่อนจะสิ้นใจ ผิดกับผู้สร้างกรรมดีเป็นกุศลบารมี เมื่อจิตจะดับก็อยู่ในความสงบ บางท่านนอนหลับแล้วก็ไม่ตื่นเพราะท่านเหล่านี้รู้แจ้งความจริงในเรื่องตายอยู่ก่อนแล้ว จึงมีความดีเป็นกุศลบารมีผิดกับคนที่สร้างแต่กรรมทำบาปพูดถึงศาสนาก็มองดูด้วยตาเหมือนจะเหยียดหยาม ว่าเป็นเรื่องของคนแก่หัวเก่าที่งมงาย ผลก็เห็นจะเมื่อจวนเวลาใกล้ตาย พอรู้ว่าทำผิดก็สายเกินแก้เพราะหมดเวลาที่จะอยู่ในโลกต่อไป ปอ เรื่องเช่นนี้ผมเคยอ่านที่คุณทอเขียนไว้เมื่อครั้งสมัยก่อน เรื่องเก่าที่เป็นตัวอย่างในยุคนี้มีบ้างไหม พอจะชี้ให้ผู้สนใจเอาไปคิดพิจารณาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคนี้ พอจะมีหลักพิสูจน์ได้ ทอ ผมบังเอิญได้รับเรื่องที่เกิดขึ้นในยุคนี้เมื่อเปรียบเทียบกับหลักอสัญกรรมทางพระพุทธศาสนาเรื่องนี้พร้อมด้วยเหตุผล ปอ เรื่องนี้คุณทอเขียนขึ้นหรือยังได้มาจากไหน ทอ ผมยังไม่ได้เขียนกำลังพิจารณาดู โดยพันเอกเยื้องคชภักดีโรงพยาบาลพระมงกุฎ ได้รับข้อความจากคุณบุญธรรมตะไบดี กองสวัสดิการโรงพยาบาลพระมงกุฎ เป็นผู้บันทึกฝากมาให้ผม เมื่ออ่านดูแล้วก็เห็นว่าสมควรที่จะนำมาเขียนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ปอ เรื่องเป็นอย่างไรที่คุณทอสามารถจะเล่าย่อได้ไหมพอจะเป็นตัวอย่างที่จะเกิดประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจในชุดกฏแห่งกรรม ทอ เรื่องนี้เข้ากับคำถามคำตอบผมก็ยินดีและคิดว่าเจ้าของเรื่องคงไม่ขัดข้อง เพราะผู้บันทึกก็อยากจะเผยแพร่ให้รู้ว่าบุญบาปมีจริงนี้เป็นเรื่องประหลาดมหัศจรรย์ของกรรมที่ลี้ลับ รู้ทั้งผลและต้นเหตุอยู่แล้ว ปอ ผมคิดว่าคงเป็นประโยชน์มากแก่พวกชาวบ้านที่สนใจซึ่งคอยอ่านเรื่องคุณทอในเวลานี้มีมากมาย จะได้เชื่อเรื่องกรรมแน่นแฟ้นขึ้น ไม่มีอะไรเป็นข้อสงสัยโดยเฉพาะพวกที่ปลุกปั่นว่า ตายแล้วศูนย์บุญบาปไม่มีไม่ต้องใช้หนี้กรรมเป็นการทำลายตัวเองหนีไม่พ้น ทอ ผมยินดีคิดว่านำมาเล่าในที่นี้คงจะเกิดประโยชน์มาก เรื่องนี้ผู้บันทึกมาว่าเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2523 มีบ้านหลังหนึ่งอยู่ด้วยกัน4ชีวิต มีอาชีพเป็นช่างไม้ พี่ชายคนโตชื่อแดงน้องชายคนที่สองชื่อบัว น้องสาวคนเล็กชื่อสมร มีสามีชื่อสมนึก บ้านหลังนี้อยู่ที่ถนนประชาชื่นในกรุงเทพมหานคร เริ่มต้นเหตุที่เกิดขึ้นนี้ ภายในซอยเข้าไปนั้นส่วนมากก็เป็นสวนร่องสวนนั้นลึกมากเพราะเป็นสวนเก่าแก่ในร่องสวนจึงชุกชุมไปด้วยกุ้งและปลาหลายชนิด วันหนึ่งรถบรรทุกได้ขนเอาดินมาถมร่องสวนเพื่อถมที่ ล่องสวนให้ราบเพื่อสร้างอาคาร ทำให้พวกกุ้งปลาต้องหลบเข้ามาอยู่รวมกันมากมาย เด็กและชาวบ้านแถวนั้นต่างก็พากันไปช้อนกุ้งปลาได้มากมาย เช้าวันนั้น นายสมนึกจึงได้ชวนพี่เมียทั้งสองว่า วันนี้หยุดงานสักวัน ลงไปวิทย์ปลากันดีกว่า ต่างก็ตกลงทั้งสี่คน รวมทั้งนางสมรภรรยานายสมนึก ช่วยกันวิทน้ำอยู่พักใหญ่ ได้กุ้งปลามากมาย และในที่สุดก็ได้ตะภาพ ซึ่งกบดานอยู่ในท้องร่องสวน น้องเขยกับพี่เมียก็ช่วยกันจับเอาขึ้นมา ปรากฏว่าได้ตะภาพน้ำสองตัวใหญ่โตผิดตะภาพน้ำธรรมดาที่เคยเห็นมา นายแดงและพวกน้องๆต่างก็พากันดีใจ ช่วยกันจับยกขึ้นมาหงายท้อง อยู่ข้างทางเดินทั้งสองตัว แล้วก็ช่วยกันนำเอาตะภาพน้ำทั้งสองตัวปลาและกุ้งมากมายมาบ้าน ต่างก็เห็นว่าควรจะนำตะภาพน้ำทั้งสองตัวไปขายแถวภัตตาคารคงจะได้ราคาดี ปอ ผมเคยทราบว่าตะภาพคู่นี้คงมีอายุมากจึงใหญ่โต คนแต่ก่อนเขาไม่นำไปขายหรือไปฆ่า ปู่ย่าตายายเราถือมาก สัตว์ที่โตเกินธรรมดาย่อมจะมีวิญญาณเพราะมีอายุมาก ทอ เรื่องนี้ผมเคยไปเห็นเต่าที่ฮ่องกงเขาเขียนว่าเต่าตัวนี้อายุ700ปี แต่ไปครั้งหลังนี้ไม่ได้ไปดูไม่ทราบว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ปอ ตามปกติคนไทยเราเมื่อมีสัตว์อะไรโตขึ้นเกินปกติธรรมดานั้น เขาไม่ยอมทำอันตราย มักจะเข้าใจว่าเป็นของเจ้า มักจะจับไปปล่อยตามสระในวัด คนโบราณคงมีประสบการณ์มาแล้วจึงปฏิบัติเช่นนี้ตลอดมา แต่พอถึงชั้นลูกหลานก็หมดความสนใจ เมื่อผมเป็นเด็กๆผมได้ยินเรื่องจระเข้เจ้าซึ่งผู้ใหญ่เล่าให้ฟัง เรื่องตะภาพน้ำสองตัวนี้จากนั้นเป็นอย่างไรบ้างต่อไป ทอ เมื่อได้ตะภาพน้ำมาแล้ว พวกพี่น้องต่างก็ออกความเห็นว่าจะเอาไปขายที่ไหนดี ถ้าเอาไปตามภัตตาคารใหญ่ๆคงได้ราคาดี นายแดงจึงพูดแนะขึ้นว่า เราไปวานพี่บุญธรรมขอร้องให้นำไปขายตามเหลาตามภัตตาคารเพราะพี่บุญธรรมแกกว้างขวางรู้จักคนมาก คงจะช่วยขายได้ราคาดีแล้วนายสมนึกก็ไปหานายบุญธรรม เล่าเรื่องให้ฟัง และขอร้องให้นายบุญธรรมช่วยขายตะภาพน้ำสองตัวให้ด้วย นายบุญธรรมไปดูตะภาพน้ำที่บ้านนายแดง พอเห็นตะภาพน้ำก็ตกใจเพราะใหญ่โตผิดธรรมดา เขาจับหงายท้องไว้จะเคลื่อนไหวไปไหนก็ไม่ได้ ได้แต่เอาตีนทั้งสี่ตะกายอากาศจะพลิกตัวหนีก็ไม่ได้เพราะตัวหนักมาก นายบุญธรรมพิจารณาดูแล้วก็เห็นว่า ตะภาพน้ำสองตัวน้ำตาไหลออกมา เห็นแล้วก็นึกสงสารจึงบอกกับพวกพี่น้องว่า เอาไปขายกันเองเถอะ สัตว์ตัวโตขนาดนี้ ขายให้เขาเอาไปฆ่านั้นบาปมาก แม้นายบัวกับนายสมนึกอ้อนวอนให้ช่วยก็ไม่รับปาก เมื่อนายบุญธรรมไม่ยอมช่วยนายบัวกับนายสมนึกก็ตกลงกันว่า ทั้งสองจะแบกเอาตะภาพน้ำทั้งสองตัวนี้ไปขายที่ตลาด เมื่อแบกออกมาจากปากซอยยังไม่ถึงตลาด ก็มีผู้มาขอซื้อเป็นจำนวนเงิน400 บาท นายบัวก็ตกลงขายเมื่อได้เงินแล้วทั้งสองก็ไปเลี้ยงอาหารกันที่ตลาด เมื่อกลับมาบ้านกับนายแดงพี่ชายว่าขายไป400เลี้ยงเหล้าเลี้ยงอาหารกันแล้วก็เหลือเงินอีก300 บาท นายแดงก็แบ่งกันคนละ100 บาทเป็นที่เรียบร้อย แต่เหตุการณ์ไม่ได้ยุติลงเพียงนี้ เมื่อแบ่งเงินกันเสร็จแล้วนายบัวกับนายสมนึกต่างก็เมาไม้เข้านอนรุ่งขึ้นเช้านายบัวลุกไม่ขึ้น เริ่มป่วยเป็นไข้ไม่สามารถจะไปทำงานป่วยเพียง3 วันอาการก็ทรุดหนักขึ้นมา พี่น้องพยายามรักษาด้วยความเป็นห่วงเพราะนายบัวมีอาการแปลกๆมักจะร้องโวยวายให้คนช่วยจนเหนื่อยหอบ มีความกระวนกระวายพูดเหมือนละเมอเพ้อเจ้อไม่ได้สติไม่รู้สึกตัว แสดงท่าทางตกใจ ร้องโวยวายขึ้นมาว่า ไอ้ตะภาพน้ำตัวใหญ่มันจะขึ้นมาทับอยู่บนอกหายใจไม่ออกแล้ว แล้วก็ทำท่าทางอึดอัด พยายามดิ้นรนเรียกให้ใครๆมาช่วย พวกที่นั่งพยาบาลในบัวต่างก็ตกใจมองดูหน้ากันเพราะไม่รู้ว่าจะช่วยอย่างไร ทำอะไรไม่ถูกต่างก็คิดว่าเป็นโรคอย่างนี้หมอแผนปัจจุบันคงรักษาไม่หาย ตกลงว่าจะพาไปหาพระปัดรังควานแต่ยังไม่ทันจะจัดการอย่างไร ยังไม่ทันเช้าในบัวก็หมดลมสิ้นใจเสียก่อนแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้พวกพี่น้องรู้สึกหนาวหนาวร้อนๆไปตามๆกัน เพราะต่างประสบเหตุการณ์รู้เห็นมาด้วยตนเอง และร่วมสร้างบาปมาด้วยกัน สำหรับนายสมนึกนั้นหวาดกลัวกว่าผู้อื่น ปอ นี้ก็เห็นจะตรงกับคุณทอบอกว่าในหลักอสันกรรม เป็นกรรมที่ระลึกได้เมื่อใกล้เวลาจะสิ้นใจ เป็นอิทธิพลของกรรมที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ ทอ ครับเป็นเรื่องที่เกิดแล้วเกิดเช่นนี้มาแต่ครั้งโบราณแล้วไม่ใช่ของใหม่ เรื่องอสันกรรมเป็นเรื่องจริงแต่พวกเราในยุคนี้ไม่ค่อยสนใจกันนัก จึงไม่รู้ว่าเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัยถึงปัจจุบันนี้ ปอ เรื่องคงยุติเพียงเท่านี้ใช่ไหมครับเพราะชี้ให้เห็นว่าอสันกรรมนั้นมีจริง คนทำบาปจะปรากฏเมื่อใกล้ตาย ทอยังครับ เรื่องยังมีต่อไปเพื่อแสดงถึงหลักธรรม คือต่อมานางสมรเมียนายสมนึกก็ตั้งท้องขึ้น เมื่อครบกำหนดคลอดก็ได้ไปคลอดที่โรงพยาบาลวชิระ เด็กเกิดเมื่อวันที่ 6 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2514 พอลูกของนางสมรคลอดออกจากท้อง แพทย์และพยาบาลที่ทำคลอดเห็นรูปร่างทารกออกมาต่างก็ตกตะลึง ผู้ที่ไปเยี่ยมเห็นแล้วก็ตกใจ เพราะรูปร่างทารกที่ออกจากท้องแม่ไม่เหมือนเด็กธรรมดา นายสมนึกเมื่อไปเยี่ยมนางสมรที่โรงพยาบาล เห็นรูปร่างทารกที่คลอดออกมาเป็นเพศหญิงต้องตกตะลึง เมื่อนึกถึงเรื่องอดีตไม่นานมานี้ก็เศร้า เสียใจจนน้ำตาไหล เพราะได้พิจารณาดูสภาพของทารก ยิ่งดูก็ยิ่งเห็นเหมือนตะภาพน้ำ มีตีนมืองอกออกมาเพียงเล็กน้อย ทำอะไรไม่ได้ เหมือนกรรมตามสนองในชาตินี้ นี่ก็พอจะมองเห็นหรือคิดได้ว่า บาปกรรมนั้นมีจริงหรือเปล่า เด็กหญิงคนนี้ชื่อปุ๊ก ยังมีชีวิตอยู่อย่างเด็กพิการมาแต่กำเนิด ช่วยตัวเองไม่ได้ ได้แต่กลิ้งตัวหรือถัดไปมา ปอ ผมได้ฟังเรื่องนี้แล้วทำให้เศร้าใจ ผมคิดว่า กรรมไม่ได้ต้องรอเวลาถึงชาติหน้า แม้ชาตินี้ก็พอจะเห็นได้ สำหรับวันนี้ผมขอถามเพียงเท่านี้ เท่าที่ได้ตอบปัญหาวันนี้ก็คงได้ประโยชน์พอสมควร เอาไว้คราวหน้า ผมจะนำปัญหาที่ยังค้าง ที่ยังไม่ได้ถามมาถามต่อไป คราวนี้ขอยุติไว้เพียงเท่านี้